ถึงไต้หวันแล้วอินเตอร์หน่อย
ผมก็ I love ไต้หวันเหมือนกันครับ
เฮ้ย
แต่ไม่เคยไปนะก็ love ไปก่อนนะเขา love เราเราก็ love
ไต้หวันมีอะไร
มีนู่นไง
ชานมไข่มุก
อ่า เขาเด่นชานมไข่มุกหรือเปล่า
พี่หยินไม่น่ารักหรือเปล่า เออทำหน้าบึ้งบึ้ง
ทำไมกล้องพี่หันมันใกล้จัง มันใกล้หน้าจัง
เป็นเลนส์อันนี้ไง Retina Display ที่แบบสามารถสแกนแล้วแบบ
สแกนม่านตาแล้วไฟติด
ใช่สแกนมาตราไฟติด
สแกนม่านตาแล้วไฟติด
เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ใกล้แล้วตอนเนี้ย เป็นโปรเจกต์ที่สแกนม่านตาอ่ะเล่าโปรเจกต์เพื่อนๆฟัง
แกงเลยอ่ะ ให้ผมแกงเลยทุกคน วันนี้ผมไปพูดเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับ
แต่อย่าเพิ่งบอกว่าเป็นที่ไหนรายการไหนอ่ะ
ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ในรายการไหนมาก่อนแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้นานแล้วแต่ว่าคิดว่าจะพูดดีไหม
อืม
มันคือ The Best Scene นะครับ
อ่ะยังไง
ทุกคนจำ The Best Scene ฉากจบของกลรักรุ่นพี่ได้หรือเปล่าครับ
อืม
คือหลับไปแล้วนะหลับจริงอ่ะหลับจริงจัง
คุณวอฟังน้องพูดหน่อย
ฟังอยู่ผมฟังอยู่
แล้วตอนแรกๆเราก็มีการพูดเรื่องแบบว่าเครื่องฉายดาวที่เป็น
น่ารัก
Easter egg ใช่ไหมล่ะที่แบบว่า
คุณหลับ
โอเค
อ่ะแต่อะไรยังไง
ไม่ทุกคนสังเกตดีๆมันไม่มีอะไรเลยมันเป็น ผมจะบอกว่าตัวละครพี่วีเนี่ยนอกจากจะเป็นวิศวะเครื่องกลแล้วนะครับเขายังมีความเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์พอสมควรนะฮะ แบบว่ามีการแบบเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมไว้ที่เครื่องฉายดาวเขาโดยเฉพาะนะมีการรู้เรื่องหักเหแสงด้วย คือพาเข้าห้องปุ๊บ ดึงผ้าเช็ดหน้าออก ตาพี่วอปุ๊บติดเลยไฟติดเลยงงปะ มันไม่ใช่ความผิดพลาดนะมันคือความรู้ความสามารถของการวิศวกรรมของพี่วีนะฮะ แบบว่าดึงผ้าออกก็สแกนม่านตาของน้องมาร์ค พอสแกนม่านตาปุ๊บไฟติดเลยทุ่ม สุดยอดปะทั้งที่มือพี่แกไม่ได้ไปจับอะไรเลยนะ สุดยอด
สุดยอดอ่ะ
สุดยอด
ถือว่าได้เล่าให้ทุกคนฟังแล้ว
ความเป็นวิศวกรรมของพี่วีนะครับ
ใช่ แล้วก็จบลง แต่เขาหลับจริงนะ
ผมเชื่อ
ไปแล้ว
ไปแล้วทุกคน
วันนี้ถือว่าได้เล่าแล้ว
ถือว่าผมได้เผาเลยอย่าเรียกว่าเล่าเลย
เกียมแล้วนะ ตอนนี้เกียมหมดแล้วนะโอเคบ๊ายบายไปแล้ว